สวัสดีนะครับทุกคนก็มีผมเช่นเคย JN Gamer RES แล้ววันนี้ผมจะพาทุกคนมารับของฟรี ยู จี ซี กันนะครับผม เป็นของฟรี ยู จี ซี สี่ ชิ้นนะครับ แค่ obby นะครับผม แต่ของฟรีมันยังไม่มาเนาะแต่มันมาหนึ่งชิ้นแล้ว แต่ผมจะมีอะไรให้ดูนี่ครับพอทุกคนกระโดดมา มันจะขึ้นมาแล้วก็จะบอกว่าฟรี ยู จี ซี อันนี้หมดไปแล้วนะครับ อันแรกที่มันเป็นเปียโนนะครับผม แล้วก็ วิธีการที่ทุกคนจะได้นะครับผม ให้ทุกคนนะครับ กระโดดแล้วก็เก็บไอไอโน้ตตัวเพลงเนี่ยครับ เก็บไปเรื่อยๆนะครับ เก็บ เก็บรอไว้เลยนะครับ เผื่อมันจะมาเนาะ ก็เก็บไปประมาณ ผมแนะนำให้เก็บรอไว้เลยประมาณร้อยอันนะครับผม ผมก็เก็บรอไว้แล้วเนาะร้อยอัน ก็ถ้าเราเก็บรอไว้มันอาจจะแลกได้เลยนะครับพอของมา ถ้าของมาเมื่อไหร่เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เอ่อ มาทำคลิปให้อีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าผมไม่ทันทำคลิปก็อาจจะโพสต์รูปนะครับผม แล้วก็ส่งว่าของฟรีมาแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนเก็บตัวโน้ตเล่น obby แล้วก็เก็บตัวโน้ตไปด้วย เก็บนะครับ เก็บให้ครบร้อยอัน เล่นไม่ยากหรอกครับ เล่นสามทีก็จบแล้วนะครับ เล่นแบบถ้าเกิดว่าเราไปถึงเส้นชัยแล้วเราก็โผล่ไปอีกเนี่ย สมมติว่าแบบเราถึงเส้นชัยแล้วเราก็ถูกวาร์ปมาที่เดิมตรงนี้ ก็ให้ทุกคนกลับไปเล่นเหมือนเดิม แล้วก็เก็บแผ่นโน้ตเสียงเหมือนเดิมนะครับผม เก็บไปเรื่อยๆนะครับ จนครบหนึ่งร้อยผมแนะนำให้เก็บรอไว้เลยหนึ่งร้อยอันนะครับ เพื่อของฟรี ยู ซี อันต่อไปนะครับผม ก็ของฟรีผมจะทำเป็นเสาร์อาทิตย์แล้วนะครับผมสองวันเนาะนะครับ ก็วิธีการดูว่าเราเก็บไปเท่าไหร่แล้วดูตรงนี้นะครับผม มันจะมีเลขขึ้นอยู่ให้คนกดไป ถ้าคุณอยากรับของฟรีก็มากดตรงนี้นะครับผม แล้วก็ดูว่าของฟรีตรงนี้มันมาหรือยังนะครับผม เพราะว่าอันนี้ครั้งที่แล้วนะครับ มันต้องเก็บตัวโน้ตห้าสิบนะห้าสิบอันนะครับ ผมแนะนำครั้งนี้ให้เก็บรอไปเลยร้อยอัน มันจะได้แบบของฟรีมาปุ๊บจะได้แลกเลยนะครับผม โอเคนะครับ มันจะของฟรีมันจะมาเวลาไม่เหมือนกันนะครับผม ครั้งที่แล้วผมก็มาไม่ทันนะครับ <laughs> มาไม่ทันแล้วก็ลืมอัดคลิปด้วย ไม่ทันอัดคลิปด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย